It ain't that bad.
อัปเดตใหม่มาอีกแล้ว น้ำมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
Film crew on board.
โอเค ใส่ของกันดีกว่า ไม่รู้ว่ารถมันจะช้าหน่อย โอ้รถเร็วจัง บ้านคุณใช่ไหม ตรวจสอบก่อน ไม่เห็นมีอะไรเลย